ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้หายังไงเปิดทางด้านของสถิติสุดโหดเทพมุ้ยก่อนจะโบกมือลาบีจีปทุมปิดฉากรัก 5 ปีในครั้งนี้นะ โดยกันนี้เปิดสถิติสุดโหดของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาก่อนที่จะโบกมือลาบีจีปทุมปิดฉาก 5 ปีในถิ่นบีจีสเตเดียมโดยงานนี้สโมสรบีจีปทุมประกาศขอบคุณมุ้ยธีรศิลป์แดงดาก่อนหน้าในวัย 37 ปีที่อยู่ร่วมกันกับทีมและก็สร้างความสำเร็จกับสโมสรตลอดระยะเวลาที่อยู่ในถิ่น BG Stadium หลังนักเตะหมดสัญญาเมื่อช่วงสิ้นสุดฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้ โดยธีรศิลป์แดงดาย้ายไปร่วมทัพเดอะแรบบิทในฤดูกาล 2020 ก่อนจะช่วยทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้ในฤดูกาลดังกล่าวและก็พาทีมคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพได้อีก 2 สมัยนอกจากนี้ยังพาทีมคว้าแชมป์เรโวคัพในฤดูกาล 2023 โดยตลอดระยะเวลาในการค้าแข้งในถิ่น BG Stadium มุ้ยยิงไปทั้งหมด 47 ประตูจากการลงเล่น 120 นัดรวมทุกรายการโดยสโมสร BG ปทุมขอขอบคุณธีรศิลป์แดงดาที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของสโมสรและขอบคุณในความทุ่มเทเพื่อทีมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและขอให้มุ้ยประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลอาชีพในครั้งนี้กันต่อไปนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดาโชคดีก็ได้กันจะไปทีมไหนงานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาเรื่องไงงานนี้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสปลดโค้ช2รายในช่วงซีซั่นเดียวกันครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์นะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางสโมสรฟุตบอลของเจลีกนะฮะ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตสังกัดนะครับผมธีราทรบุญมาทันประกาศแยกทางกับกุนซือเป็นรายที่2ในฤดูกาล 2025 กลายเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรหลังทีมรั้งบ๊วยเจลีกและก็ผลงานตกต่ำอย่างต่อเนื่องโดยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอดีตต้นสังกัดของอุ้มธีราทรบุญมาทันประสบปัญหาอย่างหนักในศึกเจลีกฤดูกาล 2025 ล่าสุดได้ออกมาแถลงการแยกทางกับแพทริกคริสนอโบเฮดโค้ชชาวออสเตรเลียหลังเกมบุกพ่ายอาเบเรกนิงาตะไป 0-1 วันที่ผ่านมาทำให้ทีมยังคงคารั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนในครั้งนี้โดยการแยกทางกับคริสเนอร์โบถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ของฤดูกาลหลังจากที่ก่อนหน้านี้มารินอสเคยปลดสตีฟฮอนแมนอดีตมือขวาแกเรตเซาเกจทีมชาติอังกฤษมาก่อนหน้านี้แล้วส่งผลให้นี่เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่สโมสรมีการปลดกุนซือถึง 2 รายในฤดูกาลเดียวกันตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทีมแทนก็คือเคนตะคาวาอิอดีตเฮดโค้ชของซางานโดสึวัย 14 ปีซึ่งมีประสบการณ์ในลีกญี่ปุ่นมาแล้วหลายปีและเคยสร้างผลงานได้อย่างน่าจับตามองสำหรับผลงานของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในฤดูกาล 2025 ลงเล่นไปแล้วมากถึง 19 นัด ชนะไป 3 เสมอ 5 แพ้ไป 11 มีเพียงแค่ 14 แต้มรั้งอันดับที่ 20 ของตารางคะแนน นอกจากผลงานในลีกที่ตกต่ำแล้ว ยังตกรอบฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพ 2025 ตั้งแต่รอบ 2 ด้วย โดยการพ่ายแพ้กับทีมระดับ JFL อย่างเบรนเมีย อาโอโมริไป 0-2 ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารันยังไง 58 ปี แต่ว่าไฟแรงสูงเบอร์คิงคาซู การเดินทางที่ยังคงไม่สิ้นสุดนะ เมื่องานนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาณสนาม NHK Spring วิสุสวะ แฟนบอลราว 2,218 คน ได้เป็นสักขีพยานของวินาทีหน้าประวัติศาสตร์ เมื่อคาซูโยชิ มิโอระหรือว่าเจ้าของฉายาคิงคาซู ถูกเปลี่ยนลงมาฐานะตัวสำรองของเกมที่ฮาราติโกซูซุกะไปเยือนโยโกฮาม่าสปอร์ตแอนด์คลับเจอร์คลับในครั้งนี้ โดยเกมดังกล่าวเป็นเกมระดับเจแปนฟุตบอลลีกหรือว่าเทียบเท่ากับลีกระดับ 4 ของประเทศญี่ปุ่น โดยเขาถูกเปลี่ยนตัวลงไปเล่นนาทีที่ 82 ก่อนที่อันเดรติโอซูซุกะจะรักษาสกอร์ได้จะทำให้บุกไปชนะโยโกฮาม่าสปอร์ตแอนด์คลันเจอร์คลับ 2-1 ปัจจุบันคิงคาซูมีอายุ 58 ปีเข้าไปแล้ว ทำให้เขาถือเป็นนักเตะอายุเยอะที่สุดในอันดับที่ 2 ของโลก หากนับเฉพาะคนที่ยังคงค้าแข้งอยู่ในทุกวันนี้ โดยอันดับ 1 ได้แก่โรเบิร์ต แบกาโม เซนเตอร์แบ็ก ชาวอุรุกวัยที่ยังคงเล่นในกับพนักของคาเคเร่อุนชโก อาราบิตาทีมในลีกระดับ 4 ของประเทศอุรุกวัย ซึ่งปัจจุบันกาโมนาเองมีอายุ 62 ปีในครั้งนี้กันแล้วด้วย ที่จริงแล้วตามสัญญาของคิงคาซูยังถือเป็นนักเตะของโยโกฮาม่า FC ทีมในศึก J1 ลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอยู่นะ แต่ด้วยความที่เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ทำให้ช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นโดนปลดไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมอื่น โดยในช่วงซีซั่น 2022 กับฤดูกาล 2023 เขาก็เคยไปเล่นกับโอริเวนเซ่ทีมในลีกระดับ 2 ของประเทศโปรตุเกสด้วยสัญญาเช่าเช่นเดียวกันทางนี้คิงคาซูมาเล่นให้กับทางด้านของอาร์ตแลนติโกซูซุกะด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลา 18 เดือน ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปีก่อน แต่เมื่อมกราคมที่ผ่านมา เขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บตรงเข่าจนทำให้พลาดในการช่วยทีมช่วงต้นซีซั่นของศึกเจแปนฟุตบอลลีกในครั้งนี้ โดยการลงสนามในครั้งล่าสุดทำให้นี่ถือเป็นฤดูกาลที่ 40 ของคิงคาซูฐานะที่เป็นนักเตะอาชีพ พร้อมกับทำให้เขายึดฐานะของสถิติเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่แก่ที่สุดที่ยังคงค้าแข้งอยู่ด้วย และเจ้าตัวยังคงไม่มีท่าทีนะว่าจะยังแขวนสตั๊ดง่ายๆในครั้งนี้ ผมหวังว่าจะได้เล่นอีกครั้งเพื่อจะแสดงให้เห็นถึงตัวตนของผม และผมก็จะกลับมาเล่นได้ในวันนี้ก็เพราะแรงสนับสนุนจากทุกคน ตอนนี้ผมตั้งเป้าไปที่จะยกระดับหลังจากนี้ให้จงได้ คิงคาโซได้เปิดใจหลังจบเกมล่าสุดในครั้งนี้ ตามข้อมูลที่มีการบันทึกเอาไว้ครั้งสุดท้ายที่คิงคาซูทำประตูในเกมระดับฟุตบอลอาชีพได้ต้องย้อนไปจนถึง เกมเจแปนฟุตบอลลีกเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนในครั้งนี้เลยก็ว่าได้โดยวันนั้นเขาคนนี้ก็ทำประตูนะฮะให้กับทางด้านของซูซูกิพอยต์เกเตอร์ หรือว่าก็คือชื่อเดิมของอันเดรสติโอซูซูกะนั่นเองแต่วันนั้นทีมของเขาแพ้ FC โอซาก้าไป 1-2 ซึ่งก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะว่าคิงคาซูจะกลับมาทำประตูอีกครั้งได้เมื่อไหร่กันแน่ เป็นว่างานนี้นะผมแก่แต่ยังเก๋าอายุเยอะไม่เกี่ยวนะฮะอยู่ที่ว่าเล่นไหวหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยหนองบัวพิษแถลง 20 มิถุนายนนี้หลังโดนแข้งต่างชาติฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายในครั้งนี้ โดยงานนี้พญาไก่ชนหนองบัวพิษ FC เตรียมจะออกแถลงการสำคัญ 20 มิถุนายนนี้หลังถูกนักเตะต่างชาติยื่นฟ้องฟีฟ่ากรณีละเมิดสัญญาจนถูกสั่งจ่ายให้จ่ายค่าชดเชยมากกว่า 10 ล้านบาทและก็มีแนวโน้มอาจจะถอนทีมจากไทยลีก 2 ซีซั่นหน้าในครั้งนี้โดยสโมสรหนองบัวพิษ FC ซึ่งเพิ่งจะตกชั้นจากไทยลีก 1 สู่ไทยลีก 2 เตรียมออกแถลงการอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 มิถุนายนหลังตกเป็นข่าวถูกนักเตะต่างชาติยื่นฟ้องร้องต่อทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าในประเด็นที่ละเมิดสัญญา รายงานข่าวระบุเลยนะว่าฟีฟ่าได้มีคำสั่งให้สโมสรจ่ายค่าชดเชยหลัก 10 ล้านบาทแก่นักเตะที่ยื่นฟ้องซึ่งทางหนองบัวพิษเองก็ยอมรับนะว่าไม่ได้ติดต่อกับนักเตะรายดังกล่าวแล้วตั้งแต่มีข้อพิพาทกันและเพิ่งจะทราบเรื่องเมื่อได้รับหนังสือคำสั่งจากฟีฟ่าโดยขณะนี้ได้พ้นระยะเวลาการอุทธรณ์แล้วโดยหนึ่งในประเด็นสำคัญที่สโมสรจะพูดถึงในการแถลงในครั้งนี้คือการตัดสินใจว่าจะส่งทีมลงแข่งขันไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2025 หรือไม่หลังมีกระแสข่าวว่าทีมอาจจะพักสิทธิ์จากการแข่งขันจากปัญหาทางการเงินที่ถาโถมกับนักเตะต่างชาติรายนี้ในครั้งนี้เลยและก็ไม่ทราบนะเรื่องนักเตะเองที่เดินทางไปฟ้องกับทางฟีฟ่าจะทำให้สโมสรโดนร้องค่าเสียหายจนเรื่องนี้ได้พ้นระยะเวลาอุทธรณ์ในเรื่องดังกล่าวด้วยส่วนรายละเอียดสโมสรหนองบัวพิษ FC จะแถลงการให้ทราบกันอีกครั้งวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับก็งานนี้มีข้อพิพาทเกิดขึ้นจนได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อบานกันครับอะไรยังไงงานนี้บาโรเทลลี่เจอแฟนบอลไทยให้เซ็นเสื้อแมนยูเจ้าตัวตัดสินใจไม่ยากรถถังบอกได้เลยนะว่าฮาลั่นในครั้งนี้โดยมาริโอบาโรเทลลี่ที่เคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลเจอแฟนบอลไทยให้เซ็นเสื้อแมนยูงานนี้เจ้าตัวตัดสินใจไม่ยากเมื่อรถถังจิตเมืองนนท์ถึงกับฮาลั่นโดยเกียนโอมาริโอบาโรเตลลี่นะฮะกองหน้าชาวอิตาเลียนที่กำลังจะหมดสัญญากับเจนัวในศึกการโชว์เซดาอิตาลีที่เคยเล่นให้กับทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็หงแดงลิเวอร์พูลเจอแฟนบอลไทยให้เซ็นเสื้อปีศาจแดงแมนยูที่เป็นคู่อริของทีมแรกเจ้าตัวงานนี้ตัดสินใจไม่ยากรถถังจิตเมืองนนท์ถึงกับฮาลั่นกันเลยทีเดียวโดยงานนี้ทางด้านของจังหวะดังกล่าวมาริโอบาโลเตลลี่กำลังนั่งอยู่บนโซฟาซึ่งมีแฟนบอลชาวไทยตัวน้อยรายหนึ่งหยิบ แก้มหยอกนะฮะด้วยการใส่เสื้อปีศาจแดงแมนยูมาให้ตัวเขาเซ็นบนเสื้อตัวนี้โดยการที่แข้งวัย30 ปีรายนี้เคยอยู่กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่แข่งร่วมเมืองและก็หงแดงลิเวอร์พูลที่เป็นคู่รักร่วมและคู่แค้นตลอดกาลมาก่อนทำสีหน้าแววตาหยิก แกมหยอกกลับคล้ายกับทำท่าที่ไม่อยากจะให้เซ็นก่อนที่สุดท้ายแล้วมาริโอบาโลเทลลี่เองจะยอมเซ็นลายเซ็นลงบนเสื้อปีศาจแดงแมนยูของแฟนบอลตัวน้อยรายนี้แต่โดยดีโดยที่รถถังจิตเมืองนนท์นักมวยชื่อดังขวัญใจชาวไทยนั่งอยู่ข้างๆถึงกับหัวเราะรั่นออกมาในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ